อืม โมเดลมันอันตรายเลย
แสดงว่าตื่นอันนี้ละตื่นดีแล้ว
ตื่นดีละ
<chuckles> มีการตื่นดีก็ตื่นไม่ดีด้วยเหรอ
โอ้ปกติถ้าตื่นไม่ดีเวลาน้องพูดแล้วก็จะ ฮะ อะไร
เหมือนเหรอ
เดฟไม่หัวเราะเลย
<chuckles>
น่ากลัวชิบหาย
ทำอะไรวะ
อ่ะ
เด็กมันดี ยาบ้าถูกอย่างนี้แหละ
โอ๊ย สนใจสักเม็ดไหมล่ะ
<laughs>
เอ้ยไม่น่าพอนะสาว
องค์นี้ไม่น่าดูนะจะเคี้ยวอะ
โอ๊ย
เฮ้ย เถื่อนขนาดนั้นเลยเหรอพี่ดูดเคี้ยวเลยเหรอ
<chuckles>
โอ้โห
เด็กๆมันจะปีนเสาไฟฟ้านะกัดฟันกึกกักกึกกักเนี่ย
<laughs>
<chuckles> เข้ามานะกูจะโดนนะเข้ามากูโดน
นะ โอ้โหอันนั้นน่ากลัวเลยพี่ใครไม่มีใครช่วยเลยแบบหลอนหลอนหลอนเลยอะ
เอ้ยมาว่ะสามขีดว่ะ
ตามมันก็ไม่ได้
ไม่ฟังไม่ได้
โอ้โหก็พี่เขานอนตักขนาดนี้
เมื่อเช้าไฟฟ้าได้เลย
เฮีย ได้รับ2,000 Cosmic Fragment เอาทำไมเยอะแยะเนี่ย ฉันต้องการเงินเยอะๆ ซื้อขาย อีเวนต์ ไปซื้อขายเลย
นั่น
Fragment เยอะจัด โอ้โห รอบนี้ไม่ได้ น้อยจัง
เฮ้ย มาว่ะเซตหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
คนมันจะวีวีใส่อ่ะเนาะ
<chuckles>
โอ้ คนมันจะมีวีใส่อ่ะ นี่ <laughs> อยากต่อยหน้าน้องแหละ
<chuckles>
นี่เอ้ย
ดีจังเลยนะคน
แต่ ขนาดนี้แล้ว
น่าจะเล่นนะมันบ้านอยู่แต่ถ้าพวกมึงจบ ก็
There are lots of things that can be bought with money, but wouldn't a nice hot supper be true happiness?
อ้าว เบสที่พี่ฟ้ามัมเมียเหรอ
อ่า
ด
คนจะเกิด
วงจะไม่ได้ตีอ่ะ
เออคนจะเกิดอะโดนคุมกำเนิดซะแล้วแย่จัง
น้องมีเส้นหนึ่งเอาไปเอาไปเอาไป
ลงสุดเลยพี่
สูงสุดดิ
จองเออลงสุดเลย
อันเดียว
อย่างเดียวก็วีแล้วเนี่ย
อ้าวพี่เกมน้องหลุด
เออ
คนมันจะเกิดว่ะ
เออพีไปมันก็ติด
เออ
ได้
เนี่ยได้สองเส้นแล้วน่ะ ไม่ต้องขายแล้วมั้ง
<chuckles> เกมแคส เกมแคสเลย ไอพี่นี่คือ100เส้นหมดแล้วเหรอ
ไปขายวีทิ้งไปเลยสองอันน่ะ
ถามจริง
ได้10,000 M แล้วนะ <laughs> อุ้ย 200 กว่าว่ะเอ้ย 230ว่ะมันต้องมาแล้วเส้นหนึ่งอ่ะ
โอ้ ผม ผม ผมนึกว่าแบบ100เส้นนี้น่าจะได้ AV สัก10เส้นอะไรเงี้ย
200เฟลก็10เปอร์แล้ว โอ้โห300เนี่ยไปเก็บไว้ตีเดโบเหรอพี่ ก็หน้าสองคนเยอะกว่าก็หน้าอีกหนึ่งอีกอะพี่ วุ่นวายเลย
อืม
บอกแม่งกานาสองแม่งคนลืม
หาคู่ฟาร์มวัวครับ
เอ้า อืม130,000ไอ้น้อง
There are lots of things that can be bought with money, but wouldn't a nice hot supper be true happiness?
อ่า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  อ่า
Like to pick your item? Where did I store it?
บอกเลยของน้องปลุกเสกของขลัง โอเคกูไม่ลง อืม ไอ้นั่นเนี่ยไอ้ไหนอ่ะ
อ๋อยัดเข้าไปอีก เพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มเปอร์เซ็นต์
อ้าวไปปลุกเสกเอา มีอยู่ปะเนี่ย โอเคไม่ต้องเอาละ ยัง โอเคจะได้ฟาร์ม
สรุปไอเนตัวใหม่มันชื่ออะไรวะ ไอตัวขาสวยอะ
When the work is finished, I will have supper at Luansi's Inn.
อะไร ใหม่ๆแล้วสักอย่าง
Heidi's food is really delicious and comes plentiful.
เมื่อไหร่มา
พรุ่งนี้
โอ้
พรุ่งนี้แล้วพี่
เบื่อหน้านี่เลยเบื่อหน้าไอ้หัวแดงนี่แหละไปสักที
ปิดเซิร์ฟตี 3อะ ไม่ อีกเกมนะ
มันขึ้นได้ด้วยเหรอ
เห่าเห่าล่าสุดด้วย ชิบหายละ ยังไงก็ต้องมาปะ เพชร7,700ตั๋ว24ใบโอ้โหยังไงก็มาโถ ฟาร์มลอยเนี่ย ตัวเมืองจีนเนี่ยน่าจะใช้ของจีน <laughs> เฮ้ยพี่สคริปต์เลยเหรอใจพี่ได้วะ คนอื่นใช้160เฟลตีติดอะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
เด็ดเลย
เฮ้ย
เอาเรื่องจัด
เรื่องจัดเลยว่ะ
บอกแล้วของมันข้างไง
<laughs>
ต้องบูชาไอเนสแล้วไหนฝากไอเนสสมพรแล้วน่ะ
<laughs>
ไอ้เข็มขัดไอ้นี้ปลุกเสกไว้อย่างดีอย่างตึงอ่ะ
ปากน้องแบบ นะ โอ้ย น้องก็แย่ด้วยคน เย้
เรียกว่าเดี๋ยว
แต่ดวงคนเราไม่เหมือนกันนะพี่
เออ ผมเห็นแล้วมีลังเลด้วยมีแบบเอ้ยผมเลยบอกเอ้ยพี่จะ skip เหรอเอ้ย <laughs>
เอ้ยพี่กลัวของขลังน้องเหรอวะ
เออ
เออ
ปลุกเสกอย่างดีอ่ะจากแพทริกจีโออ่ะ